เฮาของเฮากันทุกคนก็กำลังกินหมากไม้กันเลยจ้านี่เฮาเอาให้เพิ่นเนาะทุกคนหมากไม้กันนะปอ <laughs> จะคือไปไว้แบบนี้ ก็ <laughs> คือไปไว้แบบนี้เฮาให้ใช้ถ้วยวางวะเน้นแบบ เฮ็ดเมนูหลายอย่างเลยจ้ามื้อนี้ ก็เฮ็ดค่ำๆแน่เนาะหาก็อาบน้ำเหลวก็หนาวพอสมควรทุกคนน้ำก็คือโอ้ยเย็นเย็น จนหยิ่งแขว <laughs> จะได้ ตายเลย อ่าอันนี้มันอย่างก้อยป่าป่ะเนี่ยอืมก้อย
แม่นก้อยปลาซิว
ก้อยปลา
ป่าทุกคนเบิ่งหมูเฮานี่หมดแล้ว
ได้สิซิมให้เบิ่งก้อยปลาอึบอึม
เฮ้ยแซ่บป่ะ
อืม แซ่บ
แซ่บได้การได้การอืมทุกคน
สุดยอด
เพื่อสิมาเปิดกล้องในนะพุ่นนะ หมูก็หมดละ <laughs> ผู้ใดกินจนอิ่มแล้วทุกคนเราจะไปเบิ่งสองทุกคนทางนี้ ว้าวตัว อ่าปลาตัวหมู โอ้ทางนี้แบบสลบแล้วเดี๋ยวเรามาเบิ่งทางนี้ทุกคน เอาแล้วโอ้มีท่านอนไหม ว้าวป่าทุกคนนี่ก็จะเป็นป่าตากแห้งทุกคนก็จะแผ่ไว้แบบนี้ทุกคน นี่เราก็ได้อยู่ที่เฮือนพ่อเฒ่าแล้วนะทุกคน นี่ก็คืออยู่เฮือนพ่อเฒ่าแล้วนะจ๊ะ ก็ว่าจะไปอาบน้ำอาบในทุกคนกะเฮาก็มาฮอตละกะอย่างเลาะลิ้นจักหน่อยจังไดเนาะทุกคนแล้วก็มาฮอตเฮือนพ่อเฒ่าแล้วก็เฮาว่าจะไปอาบน้ำกันนะทุกคนอาบน้ำแล้วจึงมาเฮ็ดแนวกินประมาณนี้ทุกคนนี่ เดี๋ยวเราจะไปเฮ็ดแนวกินกันจ้าพุนา เอาลีละ
ไม่ตกใจจ้ะ
ยิน ยินข่าวสิว่าอาบน้ำบ่
อาบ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 
เอออาบเออ
วันนี้จิตใจสกปรกกันเลยอาบ
อาบเนาะ อาบอาบนี่พ่อเฒ่าของเฮากันทุกคนก็กำลังกินหมากไม้กันเลยจ้านี่เฮาเอาให้เพิ่นเนาะทุกคนหมากไม้กันนะปอ <laughs> จะคือไปไว้แบบนี้ ก็ <laughs> คือไปไว้แบบนี้เฮาให้ใช้ถ้วยวางวะเน้นไว้แบบนี้ทุกคนตรงนี้ก็ใส่แบบไม้ใส่หมอนไปแล้วแซ่บบ่ แซ่บนะ ถ้าพุ่งฮะ แซ่บบ่หวาน หวานเออกินลายนะ ถ้าพวกกระเจ้าก็ต้องอันนั้นเนาะจักกระเจ้าเฮ็ดหยัง กินเหล้ากินเบียร์เต็มทุกคน
เขาเจ้าอีหยัง งานหยัง
โมโหมันเป็นแบบ งานงานมือ <laughs> แซ่บบ่เข้า
ดังไปที่หนังดังอ่ะ
แซ่บ
ดังไปที่หยัง
แตกดิ
ฮะหนาวเหรอหนาวไทยเขาดังเลยวะ
หนาวเด้หนาว
ป่า
แซ่บบ่เข้า อ้าวให้เลยคือหนักวันนี้แล้ว
ฮะ ทาทาคิวอาบน้ำ
ทาคิวอาบน้ำแล้ว
ทาคิวอาบน้ำอยู่
กำลังโป่มน้ำทุกคน
อ๋อน้ำ
โป่มน้ำกันเลย
แก้วแก้วตาเพิ่นเอาไปเจ๊ตาอยู่ เอาน้ำเจ๊ตาอยู่
เอาน้ำเจตาอยู่ ตอนนี้คือกำลังนึ่งข้าวกันเลยนะคะคุณทุกคน เดี๋ยวข้าวสุกจ้า
ไป
เอ้ย
ที่
นางน้อยแซ่บอะ แซ่บอะ มือตาเขียวแต่อุ้ยตายันแต่อุ้ยเจ้าก็เป็นตายันแต่จ้า แซ่บบ่ ฮึแซ่บมากินหลายๆใส่กินหลายๆกินเลย กินเลย
ป้า ป้าไปค้อนฝุ่นมาล้างเต้า
เออ
หากระเทียมน้ำก็เริ่ม
อ้าวเดี๋ยวเราไปอาบน้ำจังหน่อยจะได้แล้วเรามาเฮ็ดกินกันนะทุกคนเดี๋ยวเราเฮ็ดกินอย่างกันมาเบิ่งพร้อมๆกันจ้า อ้าวทุกคนตอนนี้ก็คือพบกันที่ตอนค่ำเลย <laughs> ตอนนี้ก็คือเรากำลังปิ้งหมูนะจ๊ะอันนี้ก็จะเป็นหนังหมูเลยนะหมูแบบ น้ำมันเยิ้มๆเลย วันนี้เราจะมาเฮ็ดอ่ะปิ้งหมู ตำอ่ะตำแตงตำถั่วแล้วก็ลวกผักเนาะแล้วก็มีเสริมก็คือก้อยก้อยปลาซิวว้ายมีแต่อาหารแซ่บๆทุกคน ไปเดี๋ยวทาชิมกันเนาะ ตอนนี้คือปิ้งอ่าซีนก่อนนี่ หอมๆกันเลย เฮ็ดเมนูหลายอย่างเลยจ้ามื้อนี้ ก็เฮ็ดค่ำๆเนี่ยเนาะหากอาบน้ำเหลวก็หนาวพอสมควรทุกคนน้ำก็คือโอ้ยเย็นเย็น จนหยิ่งแขว <laughs> จะได้ ตายเลย
เออแหงคักเลยอ่ะไปนำห้องไปนำ
ถามคนจับกล้องเลยก็ได้ทุกคนห้องน้ำทางในกับโอ้นะฮะ ย้อน ได้ย้อนเนาะ อาบแล้วล่ะ
อืม อ่า
อ่ะเดี๋ยวทาเบิ่งเนาะ
น้ำตาล คือแซ่บนี่เว้ย ฮะ ได้แล้วบ่
แซ่บเวอร์ เวอร์มากเลย
โคตรอันนี้เนาะ
ฝั่งนี้
ว่าสิแบบชิวๆเนาะ
อืม
มาแล้วก้อยปลามาแล้ว
อ่าอันนี้มันอย่างก้อยป่าปะเนี่ยอืมก้อย
แม่ก้อยปลาซิว
ก้อยปลา
ป่าทุกคนเบิ้งหมูเฮานี่หมดละ
นี่นั่นเดียว
ได้สิซิมให้เบิ่งก้อยปลาอึบอึม
ขวา
เอ้ยแซ่บป่ะ
อืม
ขั้วนั่นน่ะ
แซ่บ
แซ่บ
ได้การได้การ
สุดยอด
อืม
ก้อย
ทุกคน เพื่อสิมาเปิดกองในน่ะพุ่นน่ะ
ไปซิว
หมูก็หมดละ <laughs> คุณได้กินจนอิ่มแล้วทุกคน
แบบสุกเสริญสุกเสริญ
มาเด้อมาเด้อมากินน้ำกันจ้าคนนั้นนี่เดี๋ยวแซ่บหลายทุกคน ไปเป็นเดย์แซ่บปะ
แซ่บแซ่บ
กินข้าวนอกสถานที่
โอ้เดี๋ยวกันเดี๋ยวกัน
กินข้าวนอกบ้าน
แม่ข้าวนอกบ้าน
อร่อย
กินข้าวนอกบ้าน
อร่อยดอย
อดีดอยอดอยดี
อร่อยดอยอร่อยดี
อ๋อ อินเดียมาได้ซ่าย <laughs> อินเดียมาสิกระบู มาทุกคนกินกันจ้าอืมอันนี้คือเฮ็ดเองแซ่บเอง กินเองอ้าวกินก่อนเด้อทุกคน
เอาแซ่บบ่ทั้งสอง
แซ่บ
แซ่บเนาะต้องแซ่บแล้วล่ะกินยังได้เบิร์ดมื้ออื่นเอาปิ้งหนูหน้าเนาะ
เวอร์
ปิ้งหนูหน้าได้บ่
ได้
เดี๋ยวอย่าเว้า
ปิ้งหนูนา หนูพุก
อืม แล่นน้ำมีมี
ปิ้ง ปิ้งงูสิง
งูสิงแล่นอ่า แซ่บๆลาบแล่นเนาะลาบแล่นโอ้ในการเลย
ตัวงูสิง
ได้เบิร์ดล่ะกระโปรงกระป๋อมโอ้แห้งแซ่บ เนาะคันผมแม่นหน้ากระป๋อมพวกนี้หน้ากระป๋อมไม่ไผ่ด้วยโอ้สูง
ไม่ใช่ละค่ะ
ป่าสาวสัญญาณ
เออ
แหวบคุณนะทุกคน ตอนนี้ก็คือทั้งสองท่านก็ได้เข้ามุ้งไปที่เรียบร้อยเนาะ นี่เสียงแบบเดียวเราจะไปเบิ่งสองทุกคนค่ะพี่ ว้าวตัว อ่าปลาตัวหมู
อืม
เดี๋ยวไปส่องเนาะ รู้สึกว่าทางนี้แบบสลบแล้ว เดี๋ยวเรามาเบิ่งทางนี้ทุกคนนะ นอนแล้วนอนแล้ว นอนแล้วโอ้มีท่านอนไหม ทุกคนโอ้ก็คือแบบบอนนอนก็คือ <coughs> สบายดีทุกคน เฮามาแต่เถื่อเฮาก็จะได้นอนแล้วถ้าพูดให้แล้วพูดให้แล้วให้แล้ว ตอนนี้ก็คือเฮาจะได้เข้ามุ้งกันแล้วทุกคนเนาะ จะได้เข้ามุ้งกันแล้วก็คือบอนนอนนุ่มแห้งจ้า นะ โอ้ อ่ะทุกคน ตอนนี้ก็คือในเวลานอนของเฮาแล้วทุกคน ก็ขอตัวนอนก่อนเนาะเดี๋ยวพบกันมื้ออื่นเนาะทุกคนเดี๋ยวมื้ออื่นเราจะไปใส่กันอย่าลืมติดตามรับชมนะทุกคนเดี๋ยวเราจะพาเบิ่งบรรยากาศยามเช้ากันจ้าตอนนี้คือขอตัวนอนก่อนบ๊ายบาย
เออหมูป่ามาบอก
หมูป่านอน
อ้อหมูป่าอยู่อือ
<laughs>
แต่แล้ว
รู้สึกว่าฮึกแห้งทางนะ
เอาน้ำกรอก
โอ้